โหคุ้มจริงๆอ่ะคุ้มเกิน
คุ้มมากคุ้มมากคุ้มมากเลย คุ้มมาก
เฮ้ยเฮ้ย
คุ้มมากเลยคุณ
เออคุ้มจริงอ่ะใช้ทุกอย่างอ่ะตีทั้งอะไรทั้งหมดอ่ะเอาหมดอ่ะ เฮ้ยเราลืมไม่ได้ไง คุณรู้ไหมว่าการลงถ้ำดีๆอ่ะเราควรลงไงรู้ไหม เราก็ลงไปดิ่งเลยเดี๋ยวผมวางคุณมีถังน้ำไหมหรือมีอะไรไหม
นี่
เดี๋ยวคุณวางน้ำตรงนี้ได้ไหมอ่ะพอเวลาเราขึ้นแล้วก็ขึ้นแบบบนไดพอเราจะลงก็ลงทางนี้เลยลงโดดลงน้ำเลยโอ้ยแต่ไวกว่านะ
ได้นะ
เออเราว่าไหวนะเราแบบไปเราต้องใช้สติปัญญาอย่าง
มีแต่นมอ่ะ มีแต่นมอ่ะใช่ไหมล่ะ มีแต่นมอ่ะ
เราต้องใช้สมองอย่างมีประโยชน์ เฮ้ยคำนวณเฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่อันนี้โหนี่เราโดดลงน้ำ
คุณไปตักน้ำ ไม่เป็นไรผมตัก
โอ้ยขอโทษขอโทษ
เดี๋ยวผมไปตักเองจ้ะ คุณมีถ่านไหม
ไม่มีอ่ะเอออยู่ข้างบนอยู่ข้างบนเลยเงินบนบ้านก็ยังมีบนบ้านมีอยู่
มึนจริงๆเลยมึนเลย
ในเตาเผาอ่ะมีอยู่
เดี๋ยวผมไปตักน้ำแบบเฮ้ยขอกินนมไหนไหนไหนเดี๋ยว
โอ้นมหยดสุดท้ายของโลกอ่ะ
โอ้ยเจ็บหลาย เจ็บหลาย
นมบูดไหมน่ะ
ไม่รู้
เห็นถือมานานแล้วหลายวันแล้วด้วยน่าจะบูดเลยไหมน่ะ นมเสียแล้วกินทำไม creeper ก็หายไปด้วยน่ากลัวเดิมอีก
เราสร้างบนไดแล้วเราจบคลิปกันไหม
ได้เดี๋ยวว่าผมขอสำรวจอีกฝั่งนึงนะอีกฝั่งน่าสงสัยมากเลย มันน่าค้นหา เออมันดูดผมมาข้างในมันเลยอะ ขุดข้ามไปเลย นี่ โอ้ ผมไม่เคยเจออ่ะ ชุบ น่ากลัวเดิมอีกไปแล้วนะไปเดี๋ยวกันไปจบคลิปกันนะจบคลิปกัน เราเล่นกันนานมาแล้วไปกัน
เดี๋ยวเรายังไม่สร้างบันไดเลยเราบอกว่าสร้างบันไดก่อน
สร้างเสร็จแล้ว
มีน้ำไหมอ่ะ
ก็วางแค่น้ำเอง
เดี๋ยวไปวางน้ำก่อน
โอ้โหผมจะโดด PNG ให้คุณเนาะ โดดไป RNG อ่ะ
ไม่ผมจะเป็นทรายไฮไวอยู่
ไม่ผมจะโดดผมจะ
เดี๋ยวพักกัน
แบบกระโดดลงโต๊ะกระโดด
สายโอ้ยก็ตึง
เฮ้ยด้วยเหรอโหเท่
เดี๋ยว
เอ้ยอะไรวะนะแล้วเลยดู
ได้
เอ้ยหมุน50 องศาแล้วก็ปุ๊บ มาขอจบคลิปนะ มาเลย เอาแล้วขอจบคลิปไปเลยกดไลค์กดแชร์ตามไปเลยล่ะ
เฮ้เฮ้เฮ้
ตอนนี้ก็ขอจบกับคนลุงอีกแล้วนะโอ้
เดี๋ยว โอ้ยแต่ว่าผม
ไม่ใช่
เบื่อ ผมขอไปแต่งตัวหล่อเท่ก่อน
เออ
เดี๋ยวมาแต่งตัวก่อน
ไปไม่จะมีแต่งอะไรของเขาอีก เฮ้ยแต่งอะไรกันเนี่ย
เดี๋ยวคุณ ชอบ
มีอะไร ครับ
สวัสดีครับ
เฮ้ยเป็นคนละคนเลยเนี่ยเลิกแต่งร่างมาเนี่ย
สวัสดีครับ
เสียบแบบด้วยนะครับเนาะ
สวัสดีครับ
สคาซู โอ
เตี้ยอาจารย์มาเรียนดิ
้ เฮ้ยคนละนิสัยแล้วเนี่ย เอาแล้วขอจบคลิปเลยกดไลค์กดแชร์ตามนะเอาไว้คลิปหน้านะครับ
ขอตั้งหน่อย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 เอ้ยเดี๋ยว
ก็แล้วก็ขอจบคลิปกันนะ
ไปในกดไลค์กดติดตาม
ด้วยนะครับ
ส่งตังค์ให้ดีๆ
มีตังค์ก็ตังค์ไง
ตั้งมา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 
ไปก่อนนะบ๊ายบาย
บาย
ตีเลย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 นี่ตีเลยอ่ะ
อุ้ยตี ดักผม